สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นป .สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เราอยู่ในสาระเศรษฐศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง รายได้รายจ่ายและการออมเงินนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาทำงานนะคะ ต่อจากหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั่นก็คือหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ ในหัวข้อการใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้และการออมเงินนะคะ อ่ะ การออมเงินเนี่ย อ่ะ ขออภัยนะคะ อ่า การใช้จ่ายอย่างเหมาะสมเนี่ยมีอะไรบ้าง นั่นก็คือ หนึ่ง การใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้ อ่ะ ก็คือ หนึ่ง ที่มาของรายได้ที่สุจริต สอง การใช้จ่ายที่เหมาะสมนะคะ สาม ผลดีของการใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้นะคะ อ่ะ แล้วก็ สอง การออมเงินมีผลดี อ่ะ และผลดีของการออมเงินนะคะ อ่ะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้คุณครูจะพาทำงานเลยนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนทบทวนไปแล้วนะคะ อ่ะ เรามาดูพร้อมๆกันเลย เขาบอกว่านักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์เกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินและตอบคำถามโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่ สองจุดหนึ่ง เขาบอกว่า พ่อให้เงิน พ่อให้เงินเด็กชายนิวัฒน์นะคะ วันละ สามสิบ บาท เมื่อเขาเห็นอาหารที่ชอบก็ซื้ออาหารรับประทานทุกอย่าง ทำให้เงิน อ่า ทำให้แต่ละวันเนี่ยนิวัฒน์เนี่ยไม่มีเงินเก็บนะคะ อ่า วันหนึ่งเขาไปร้านขายหนังสือ และต้องการหนังสือนิทานเรื่องหนึ่งจึงขอเงินแม่แต่แม่มีเงินไม่พอ ทำให้นิวัฒน์ไม่ได้หนังสือตามที่ต้องการ อ่ะ เรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งของเรานะคะ หนึ่ง เด็กชายนิวัฒน์ใช้จ่ายเงินอย่างเหมาะสมหรือไม่ อ่ะ นักเรียนคิดว่าเขาจ่ายใช้จ่ายอย่างเหมาะสมไหมคะ เนี่ยเขาเอาเงินไปใช้จ่ายอยากกินอะไรเขาก็ซื้อโดยที่ไม่คิดว่าจะออมเงินเลย นักเรียนคิดว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมลูก ตอบไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าอะไร อ่ะ ไปดูข้อที่สอง การใช้จ่ายของเด็กชายนิวัฒน์เนี่ยทำให้เกิดผลอย่างไร เป็นยังไงลูก มีเงินพอซื้อหนังสือนิทานใช่ไหม อ่ะ ไม่ใช่นะคะ นั่นก็คือไม่สามารถซื้อหนังสือนิทานได้นะคะ ต่อไปข้อที่สาม ถ้าเด็กชายนิวัฒน์ยังคงใช้จ่ายแบบนี้ต่อไป และต้องการหนังสือนิทานเล่มนั้นจะเกิดผลต่อครอบครัวอย่างไร เป็นยังไงบ้างคะลูก รายจ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ เงินเก็บน้อยลง เพราะว่าเด็กชายนิวัฒน์เนี่ยใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยโดยไม่มีการออมเงินเก็บเงินหรือว่า เก็บเงินไว้ในส่วนที่เราอยากได้แล้วไปซื้อนะคะ เพราะว่าเขาเอาเงินไปใช้จนหมดแล้ว ทำให้รายจ่ายของแม่เนี่ยเพิ่มขึ้น เงินเก็บของแม่นี้ลดลงนะคะ ต่อไปข้อที่ สองจุดสอง เขาบอกว่า แม่ให้นักเรียน อ่า แม่ให้เงินเด็กชายณัฐ ณัฐพลนะคะ วันละ ยี่สิบห้า บาท เขาซื้ออาหารกลางวัน สิบห้า บาท และซื้อขนมในตอนเย็น ห้า บาท ดังนั้นจึงมีเงินเก็บ เท่าไหร่คะ เงินเก็บ ห้า บาท ณัฐพลตั้งใจว่าจะเก็บเงินไปเรื่อยๆ แล้วนำเงินที่เก็บ อ่า ไว้แบ่งไปซื้อหนังสือนิทานที่ชอบนะคะ อ่ะ เรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งเลย ต่อไป เด็กชายณัฐพลเนี่ยใช้จ่ายเงินอย่างเหมาะสมหรือไม่ลูก เหมาะสมนะคะ เพราะว่าการใช้จ่ายของเด็กชายณัฐพลเนี่ยทำให้เกิดผลอย่างไรลูก ทำให้เขามีเงินเก็บเพื่อซื้อหนังสือนิทานนะคะ ต่อไป สาม ถ้าเด็กชายณัฐพลใช้จ่ายแบบนี้ต่อไปจะเกิดผลอย่างไรต่อครอบครัวลูก รายจ่ายเขาเป็นยังไง รายจ่ายเขาลดลงแล้วเขาก็มีเงินเก็บเพิ่มขึ้นนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูหัวข้อที่สามนะคะ นักเรียนเปรียบเทียบการออมเงินไว้กับตนเอง และการออมเงินโดยการฝากธนาคาร โดยนำตัวอักษรหน้าข้อความเติมลงไปในแผนภาพความคิดให้ถูกต้องและสัมพันธ์กัน อันที่หนึ่งข้อกอไก่ นำเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายมาหยอดกระปุกออมสิน ขอไข่ การนำเงินที่สะสมไว้ไปฝากธนาคาร ข้อคอควาย มีเงินเหลือเก็บออมเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น งองู การออมเงินที่ได้จาก อ่า ที่ได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยนะคะ นักเรียนคิดว่าเราจะเติมยังไง การออมเงินไว้กับตัวเองคืออะไรลูก คือการออมที่เราเนี่ยค่อยๆหยอดกระปุกทุกวันทุกวันใช่ไหมคะ เป็นการออมเงินไว้กับตัวเอง อ่า ต่อไป การออมเงินโดยฝากธนาคารเป็นยังไงลูก การนำเงิน ข้อไหนลูก ขอไข่ใช่ไหมคะ การนำเงินที่เก็บสะสมไว้ไปฝากกับธนาคาร แล้วก็เป็นการออมเงินที่ได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อการออมเงินโดยผ่านโดยฝากธนาคารต้องตอบข้อขอไข่แล้วก็งองูนะคะ แล้วมาดูตรงกลาง สิ่งที่เหมือนกันนะคะ สิ่งที่เหมือนกันคือข้อคอควายนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาเงินไปฝากที่ธนาคาร แล้วก็ฝากไว้กับตนเองเนี่ย เราก็จะมีเงินเก็บเงินออมนะคะ เพื่อเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น เพราะฉะนั้นตรงกลางเราต้องตอบข้อไหนลูก ตอบคอควายนะคะ อ่า เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วให้นักเรียนเนี่ยตรวจสอบให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ส่ง